ฮัลโหล
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ไปไม่ได้ติดธุระกับแม่ด่วน โทษทีนะ
อ้าวเฮ้ย อะไรวะ นี่ เขานัดให้เรามาที่นี่เองนะเนี่ย
เน่ไม่ต้องโวยวายเลยอยู่ตรงสี่แยกนี่แล้วเงยหน้าขึ้นมาดิ
ฮะ เออโธ่
เห็นยัง ไปซื้อของขวัญมาให้ แต่ว่าบอกก่อนนะว่าไม่มีตังค์
ไม่เห็นต้องลำบากเลยเผาแค่เผามาก็เป็นของขวัญพอละ
จริงอะ
จริง
งั้นสัญญานะว่าจะดูแลของขวัญชิ้นนี้เป็นอย่างดี
สัญญา
ตลอดชีวิตเลยนะ
เออ
แน่นะ
เออ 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 มาได้แล้วเฮ้ย
เดี๋ยวเจอกันนะ